ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ลูกรู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูก ไม่ว่าจะดีหรือร้าย พระองค์จะทรงก่อให้เกิดผลดีแก่ลูกอย่างแน่นอน เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้น ลูกเชื่อว่าลูกจะเกิดผลในทุกสิ่ง เพราะลูกดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงขยายอาณาเขตในชีวิตของลูกให้กว้างขึ้น ขอทรงเพิ่มพูนชีวิตของลูกให้เกิดผลเป็นร้อยเท่าในทุกๆด้าน เพื่อทุกสิ่งที่ลูกได้กระทำ พระองค์จะได้รับเกียรติ ได้รับการยกย่องสรรเสริญ และเพื่อชีวิตของลูกจะเกิดผล เป็นพระพรต่อผู้คนได้อย่างมากมาย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1